ไพบูลย์ นิติตะวันตัวละครเดิมพระเอกที่เคยยื่นเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งก่อนและเป็นตัวชงให้ถูกคว่ำในวาระ3ไปเมื่อ2สัปดาห์ก่อนก็กลับมาเดินเครื่องอีกครั้งใน5ประเด็น13มาตราโดยเตรียมจะยื่นต่อประธานรัฐสภาในวันที่7เมษายนนี้เพื่อดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามนโยบายของรัฐบาลที่แถลงไว้ต่อสภาให้เกิดขึ้นได้จริงและไม่ต้องมีการทำประชามติตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งทันทีที่มีการประกาศออกมาเกี่ยวกับการแก้ไขในประเด็นและมาตราใดบ้างก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยและเห็นต่างตามมาโดยเฉพาะประเด็นไม่แก้ไขมาตรา 272 เพื่อตัดอำนาจสวโหวตนายกรัฐมนตรีทั้งจากซีกฝ่ายค้านที่หมอชลน่านศรีแก้วระบุแก้รัฐธรรมนูญแต่ไม่รื้อนั่งร้านสืบทอดอำนาจคสช.ก็ไม่มีประโยชน์และฝ่ายของพรรคร่วมรัฐบาลกันเองก็ออกมาตั้งข้อสังเกตพร้อมๆกับมีคำถามของหลายๆคนว่าจะเชื่อใจได้มากน้อยแค่ไหนแต่ก็ถือว่าพรรคพลังประชารัฐทำสำเร็จในการชิงความเป็นผู้นำของการเสนอแก้ไขแม้จะไม่ค่อยโดนใจของหลายฝ่ายก็ตามแต่ก็ได้ภาพลักษณ์ไม่เหมือนครั้งก่อนที่ปล่อยให้ฝ่ายค้านชิงนำไปก่อนและตัวเองก็ถูกม็อบกดดันจนต้องจำใจเสนอร่างแก้ไขนั่นเอง จากการตรวจสอบร่างแก้ไขของพรรคพลังประชารัฐเกี่ยวกับระบบการเลือกตั้งมีการเสนอเพิ่มสสเขตจาก 350 เป็น 400 โดยลดจำนวนสสบัญชีรายชื่อลงไปและเสนอกลับไปใช้บัตร2ใบเหมือนในอดีตแทนการใช้บัตรใบเดียวซึ่งในประเด็นนี้อาจมีหลายพรรคทั้งเพื่อไทยประชาธิปัตย์และภูมิใจไทยเห็นด้วยเพราะทุกพรรคก็เคยเคลื่อนไหวเรียกร้องมาก่อนแต่ขณะเดียวกันบรรดาพรรคเล็กก็อาจไม่เอาด้วยเพราะประเด็นนี้พรรคเล็กเสียประโยชน์เต็มประตูในขณะที่3พรรคร่วมรัฐบาลของพลังประชารัฐคือประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยและชาติไทยพัฒนาก็มีการแท็กทีมเตรียมร่างแก้ไขที่จะเสนอเช่นกันและมีประเด็นที่แตกต่างจากร่างของพลังประชารัฐอยู่ไม่น้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะมีการเสนอแก้ไขตัดอำนาจสวในการโหวตนายกรัฐมนตรีด้วยดังนั้นจึงน่าสนใจว่าฝ่ายค้านอย่างเพื่อไทยจะเอาด้วยกับรูปแบบไหนของฝ่ายรัฐบาลจะตามพลังประชารัฐเพื่อให้สำเร็จไปก่อนหนึ่งขั้นเพราะมีโอกาสเป็นไปได้มากกว่าที่จะได้รับเสียงสนับสนุนจากสว หรือจะลุ้นเอากับ3พรรคเพราะคาดว่าจะมีแรงต้านจากสวอยู่ไม่น้อยเช่นกันหากเสนอตัดอำนาจการโหวตนายกรัฐมนตรีจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ย้ำจุดยืนชัดเจนว่าเมื่อแก้ไขจะต้องนำประเทศไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้นไม่ใช่แก้แล้วยังถอยหลังดังนั้นก่อนจะถึงวันที่7เมษายนนี้ก็อาจจะได้เห็นความชัดเจนร่างแก้ไขของพรรคอื่นๆมากขึ้นรวมถึงท่าทีของบรรดาพรรคเล็กและสวว่าจะตอบรับกับแนวทางไหนมากกว่ากันหรือจะมีร่างอื่นๆที่แปลกและแหวกแนวกว่านี้นำเสนอออกมาอีก